แล้วยังเอาอันนี้ลง แล้วก็คนๆ เอา
ไปมา เออ นั่นละ พอแล้ว พอดี พอดี
เป็นห่วงสุขภาพผมเว้ย
แซ่บๆ พอดี
เอาใส่กินหมดเลย
โอ้ย มันอยู่แล้ว
กุ้งแช่น้ำปลาสูตรคนเรือ
นี่แหละคนแบก
บ่ได้แช่เด้อ สิตำเด้
ขลุกขลุกเลยบ่
ขนัวกุ้ง ขนัวกุ้ง เป็นตาเผ็ดอยู่บ่เฮ้ย
ว้าย
เผ็ดบ่อยากเผ็ดปานใดแน่ว่า
ไม่ ตำมันแหลกแต่มันเผ็ดอยู่นะ
เอามาเผ็ด เผ็ดผักโลดอ้าย
แม่น
เผ็ดผักเลย โอ้ กัดเผ็ดผักอันนี้นะ เราเป็นเผ็ด
อย่าคนเหลือเลย
ที่ไหน แต่ละมื้อต้องได้ยำบ่เผ็ดเลยนะ
โอ้ หอมเลย หอมเลยเฮ้ย มาก โอ้ รสชาตินั่นแหละก็แซ่บ อ้ายเบิ่งแล้ว
บ่แซ่บ ตำผงชูรสลงอีก
ตำนะ ตำอีกนะ ตำละเอียดนะ
เฮ้ย ปลาแดกใหม่มันบ่แม่นปลาแดก
อ๋อ โฆษณาปลาแดกกับเจ้าเนี่ยนะ
เฮ้ย อย่าไปเบิ่ง
โอ้ เสียสปอนเซอร์เด้
เดี๋ยวสปอนเซอร์
นี่
ยายนี่แล้ว
ยี่ห้อหยังเคยปลาแดกมึง
หมาอย่าเว้ายี่ห้อนะ
ของโรงงานมึงอะนะ
โอ้ บ่รู้คือกัน ใหญ่เปิดปลาแดกไปนั่นมาเป็นตุ้มเลยปลาแดกกับมึง
โอ้ย กูเอามาแต่บ้านกูคักนะ
เปิดจุดพิษกันข้างเงิน
แม่คุ้มเลย มันหอมไกล
หอม เอาน้ำออก น้ำออกนะ ได้หรือวะ
เต็มที่เลย
ถ่ายทำก่อน
เอาแบบ
มาใส่ปลาแดกพร้อมบ่นี่ ตำกุ้งสดบ่นี่
โอ้ย ตำยังบ่ตำเลย
เจ้าว่าตำก็ตำได้
ใส่เส้นบักหุ่งซะ
เขายังปรุงเอา
กูนะ
โอ้ย น้อยอดีละส้มตั้งหลายเด้นี่ฮะ เอาลงทางกลางมันยังหอม
ย่านมันเค็มอยู่
มา ต้องเอาน้ำตาลลงนำก็ได้นะ ผงนัวลงก็ได้ ดูปรุงน้ำ
เออนะ
บ่ต้องใส่น้ำปลาได้สูตร
ลงมา น้ำเลยเฮ้ย
บ้า บ้า มึงอย่าเอาใส่เด้ มีแต่สิเอานี่ลงไปใส่พุ่นเด้
โอ้ คน คน คนนี่ก็แล้ว
เอาลงใส่ครกมันยังแม่นแนว แล้วก็เอาใส่จานเลย
พี่น้องเอ้ย
ใส่ซิลูกบ่ส้ม
เชฟเพิ่น
โอ้ มันสิได้ปรุงอีกรอบอยู่ เพราะว่าน้ำอยู่ในกุ้งมันจะมีอยู่
สามคนตำพู้นนะ
กุ้งระยองตัวใหญ่นะ
พู้นนะ พี่มันย่างมันบ่เปรี้ยว
ต้องส้มๆ เนี่ย
รุ่นโจกนะ
แม่ไม้
ไหลลงในขาเลยรุ่นนี้
บ่ต้องลวกนั่นก็ได้มา เอาส้วนละคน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 
เออ ก็สั่งนั่นกูยังบอกเอาใส่หม้อได้คนจุดๆๆๆ แล้วนะ
อุ้ย อันเนี้ยเทราดเลย เอาตัวนั้นคว่ำไปเลย
เอาไว้ตกแต่งจัดสวนจัดหยังได้ไหม
นั่นละมา นั่นละ เอาเลย
พี่เอาใส่พี่ไอ้สากนะ
ซิมเบิ่งดูฮะ
เอานั่นคนเอาโลดนะ
บ่ลงนี่คือเก่า
พี่เอาใส่ที่กูให้มันเก็บสากไว้นะ
กูบอกลงนี่คุณ
ที่คนนะหั่นนะฮะ นี่นะฮะ
เป็นไงรสชาติ
โอ้ย จัดการ จัดการ
พอบ่
อ่อน
จัดการ จัดการได้
ในการมันสมๆ เนี่ย
พอได้บ่
โอ้ย จัดการ จัดการ
สมแล้วนะ
สมแล้ว สมแล้ว
พี่ เอ้ย มาใส่จานให้มัน
บ่แซ่บก็ไปหาหมอนะไอ้
นี่มันก็แซ่บปานนี้
โอ้ย บ่แซ่บแล้วอมขี้มาพูดใส่หน้าโลด
เออ
เออ ลูกพี่เถียงกันเมื่อก่อน ยายซ้อนข้างเฮือนเนี่ย มาลัยลาวเสียแล้ว
ไผ
ยายที่ตำบักหุ่งอยู่บ้านโนนน่ะนะ ยายหยังก็ยายซ้อยบ่หยังก็
ยายซ้อน
บ่ ลูกไอ้เมียไอ้เมียหยังก็
ผู้ใดนะว่าลาวเสียเนาะ
เมียไอ้
ว่ารถตำอยู่
บ่ตาย
เนินนะ
บ่รู้
เขาเจ้าเจ็บเลยเหรอวะ
ตาพร้อมบ่
เออ
ตาพร้อมตายบ่
บ่ ยายที่ตำบักหุ่งนะ
ตายบ่ บ่ตายมันบ่
แล้ว
จักแล้ว
บ่ตาย
ผมได้ยินผู้ใดว่า
ตายแล้ว
บ่ ผู้ใดบ่ตาย
เถียงกัน
เถียงกัน
ตายแล้วว่าน่ะ นี่ของอ้ายบ่ ตัวใด
บัด
ซิมหมูดูเซฟ
แฮม บ่ได้เผ็ดตำแฮม
ยกนิ้วโป้นี่ไหม นอน
แซ่บ
ชาติได้
ได้ขี้
กี่คำก็ยังเหมือนเดิม
กี่คำก็เค็มเหมือนเดิม
น้ำเค็มมันส้มดีกว่า
พอดี พอดี
ส้ม
ครับ ครับ